แปดนาทีน่ารู้สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักจูล่งให้มากขึ้น สรุปประวัติจูล่ง วีรบุรุษแห่งยุคสามก๊ก ผู้กล้าหาญและจงรักภักดี จูล่งหรือเจ้าหยุน ผู้ที่มีทั้งความกล้าหาญปัญญาและความจงรักภักดีที่ไม่เสื่อมคลาย บทเริ่มต้นของวีรบุรุษ จูล่งนั้นเกิดในปีคศหนึ่งหกแปดในมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน ในครอบครัวชาวนา แม้ว่าเขาจะมีพื้นฐานที่ธรรมดา แต่จูล่งนั้นมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ เขาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ยังเด็ก และมีทักษะในการใช้หอกที่เหนือกว่าใคร เข้าร่วมกองทัพกงซุนจ้าน เมื่อโตขึ้น จูล่งเข้าร่วมกับกองทัพของกงซุนจ้าน หนึ่งในขุนศึกที่มีอิทธิพลในยุคนั้น ที่นี่เขาได้พบกับเล่าปีและเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน จูล่งรู้สึกถึงความยุติธรรมและความเมตตาของเล่าปีทำให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมกับเล่าปีในภายหลัง การเข้าร่วมกับเล่าปี หลังจากกงซุนจ้านพ่ายแพ้ จูล่งตัดสินใจเข้าร่วมกับเล่าปี ซึ่งในขณะนั้นกำลังต่อสู้กับโจโฉผู้มีอำนาจที่สุดในแผ่นดิน จูล่งได้แสดงความสามารถในการรบหลายครั้ง และได้รับความไว้วางใจจากเล่าปีเป็นอย่างมาก วีรกรรมที่ฉางปัน หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้จูล่งกลายเป็นตำนาน คือการต่อสู้ที่ฉางปัน เมื่อเล่าปีถูกโจมตีไล่ตาม จูล่งได้รับรู้ว่าลูกชายของเล่าปีและภรรยาถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เขาตัดสินใจกลับไปช่วย แม้จะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพศัตรูเพียงลำพัง ด้วยความกล้าหาญและทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม จูล่งสามารถฝ่าฟันกองทัพของศัตรูนับพันนาย และช่วยลูกชายของเล่าปีออกมาได้ เรื่องราวนี้ทำให้ชื่อเสียงของจูล่งแผ่ขยายไปทั่ว ความจงรักภักดีที่ไม่เสื่อมคลาย ตลอดชีวิตของจูล่ง เขาได้แสดงถึงความจงรักภักดีต่อเล่าปีและราชวงศ์ฮั่น เขาปฏิเสธการรับของรางวัลและตำแหน่งสูงๆหลายครั้ง โดยเชื่อว่าความยุติธรรมและความถูกต้องสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด บทบาทในยุคหลัง หลังจากเล่าปีเสียชีวิต จูล่งยังคงรับใช้หลานชายของเล่าปี คือเล่าเซียน เขามีบทบาทสำคัญในการปกป้องอาณาจักรจกก๊ก และเข้าร่วมในหลายแคมเปญที่นำโดยขงเบ้ง แม้ว่าอายุจะมากขึ้น แต่ความกล้าหาญและปัญญาของเขายังคงไม่ลดลง จุดจบของวีรบุรุษ จูล่งเสียชีวิตในปีคศสองสองเก้า ด้วยอายุประมาณ หกสิบเอ็ด ปี การจากไปของเขาเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับจ๊กก๊ก แต่ชื่อเสียงและวีรกรรมของเขานั้นยังถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน ตำนานที่ยั่งยืน จูล่งไม่ได้เป็นเพียงนักรบที่กล้าหาญเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี ความยุติธรรม และความเมตตา เรื่องราวของเขาได้รับการบันทึกในนวนิยายสามก๊ก และกลายเป็นตำนานที่ยั่งยืนในวัฒนธรรมจีนและทั่วโลก สรุปชีวิตของจูล่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังในการยืนหยัดในความถูกต้อง และการแสวงหาความยุติธรรม ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับความยากลำบากแค่ไหน ความกล้าหาญและความจงรักภักดีของเขานั้น จะยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป